วันนี้แนนมากินปิ้งย่างที่ร้านย่างหิน ย่างบนหินร้อนๆ มองดูเนื้อในแต่ละชิ้นที่วางอยู่บนหิน แนนก็สังเกตเห็นว่าเนื้อบางชิ้นเนี่ยใช้เวลานานมากเลยกว่าจะสุก แต่บางชิ้นใช้เวลาแป๊บเดียวก็ดูเหมือนจะไหม้ซะแล้ว แล้วมันทำให้แนนอ่ะก็นึกถึงชีวิตของคนเรานะ บางคนประสบความสำเร็จช้า กว่าจะได้เห็นผล กว่าจะมีคนเห็นค่า ต้องใช้เวลาใช้ความอดทน แต่บางคนเหมือนกับเนื้อที่สุกเร็ว มีโอกาส มีเส้นทางที่เหมาะสม เลยดูเหมือนจะไปได้ไกล และใช้เวลาไม่นาน แต่สุดท้ายแล้วอะนะ ไม่ว่าเนื้อชิ้นไหนจะสุกช้าหรือสุกเร็ว สิ่งสำคัญก็คือมันต้องสุกพอดี ไม่ดิบเกินไป และก็ไม่ไหม้จนเกินไป ชีวิตคนเราอย่ารีบ อย่าเปรียบเทียบ อย่ากดดันตัวเอง ไม่ต้องอิจฉาคนที่เขาสำเร็จเร็วกว่า เพราะสุดท้ายทุกคนจะมีจังหวะของตัวเอง ขอแค่เราอะนะยังอยู่ในเกมนั้น และค่อยๆพัฒนาตัวเอง วันหนึ่งเราก็จะสุกพอดีในเวลาที่เหมาะสมที่สุดของเรา เพราะบางอย่างสุกช้า แต่เมื่อถึงเวลามันก็จะอร่อยที่สุดในชีวิตเลย อย่าเร่งรีบ อย่าเปรียบเทียบ สุกในจังหวะของเราดีที่สุดแล้ว